เดี๋ยวฉันอาจจะไปไปที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ฉันว่าฉัน จะไป งานหุ่นยนต์นะแต่ฉันขอเรียกบักแอปเปิลก่อน ฮัลโหลแอปเปิลแอปเปิลว่าไง ฉันอยากให้นายนะไป แบบ ไปช่วยฉันหน่อย ไปช่วยอะไรเหรอ ก็คือแบบฉันอยากให้นายอ่ะ มาช่วย อะไรวะ ไปเดินเล่นกับฉันหน่อยสิ ไปเดินเล่นกับฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ได้นะ โอเคบักแอปเปิล บักแอปเปิลพาทุกคนมาด้วยนะ โอเค อย่าลืมเตรียมหุ่นยนต์พวกเรามาด้วยล่ะ โอเค ไปกันเถอะ โอ เค ฉันจะเดินไปก่อน เอ้าอันนั้นงานอะไรน่ะ โอ้นี่คือการแข่งขันนะครับ ตอนนี้ นี่ลูฟี่กำลังจะต่อกรกับหุ่นยนต์ของแชงคูดหุ่นยนต์กับหุ่นยนต์ลูฟี่กับหุ่นยนต์แชงคูดจะต่อสู้กัน นะครับ เอ้สู้ๆมันนะไฟเบอร์จู้ๆสู้มันนะ สู้มันนะหุ่นยนต์อยู่ ฉันนี่จะต้องสู้มันได้เลยหุ่นยนต์เข้าใจไหม ว้าวว้าวว้าว ถ้าพร้อมแล้วก็เดิน เฮ้ยพวกเรามาแล้วพวกเรามาแล้วทันไหมทันไหมเฮ้ยพวกเรามาแล้วพวกเราทันไหมบอกแตงโม เออใช่ใช่ใช่ตอนนี้เขากำลังจะต่อสู้กันเลยเอาเหรองั้นพวกเราก็มาทันนะสิ โอ้ใช่แล้วล่ะอัวมาทันแล้วดีใจจังเว้ยหุ่นยนต์จะสู้กัน เฮ้ยต่อยหน้ามันเลยหุ่นยนต์ยุงต่อยหน้ามันเลย ต่อยหน้ามันเลยหุ่นยนต์ยุง จ้า เฮ้ยไฟเบอร์สู้ๆมันนะไฟเบอร์สู้ๆมันอย่ายอมแพ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหุ่นยนต์ยุงอย่ายอมแพ้ เฮ้ยหุ่นยนต์ยุงอย่ายอมแพ้นะ วิ่งกระโดดขึ้นไปบนนั้นแล้วยังไงต่อฮะ โอเคตอนนี้ต้อง กรรมการอยู่ เอา กรรมการไหน เอาไหมเอาไหม โอเคตอนนี้หุ่นยนต์ไฟเบอร์กำลังได้เปรียบนะครับ ดีมากหุ่นยนต์ไฟเบอร์ดีมาก อุ้ยหุ่นยนต์ยุงอย่ายอมแพ้นะหุ่นยนต์ยุง อืด อะ ฟูด โอเคครับแล้วตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะนะฮะตอนนี้ผู้ชนะก็คือหุ่นยนต์ยุง เอ้ดีมากหุ่นยนต์ยุงดีมากเย้ ไม่นะหุ่นยนต์ไฟเบอร์เอ้ยแกทำหุ่นยนต์ฉันเหรอ ออกไปออกไปฉันจะช่วยหุ่นยนต์ฉัน เอ้ากระโดดลงมาตายเองนะครับผมไม่รู้เรื่อง เอ้ยผมไม่ตายหรอกผมยังไม่ตาย เข้ามาไอ้ ยงยิน อูด อ่ะ เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา กดผิดเอ้ย อายทำไมพี่โซ่มาพันฉันหมดเลยวะ ฉันจะตายแล้ว ฉันจะตายแล้วไม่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  นี่ ขึ้นมาขึ้นมา อย่างนี้ เฮ้ยผ่านไม่ได้ฉิวเฉียด หุ่นยนต์ฉันก็ตายแล้วนี่ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวฉันเอาหุ่นยนต์ฉันไปซ่อมใหม่ก่อนโอเคครับแล้วศึกต่อไปเป็นของ บักแตงโมกับ ศึกของหุ่นยนต์ยุงกับแชมป์หุ่นยนต์ยุงนะฮะ นี่มีอะไรติดฉันด้วยนะ ไอ้คามุยก่อน เฮ้ยหุ่นยนต์เฮ้ยหุ่นยนต์ฉันมีชื่อว่าอาตอมหุ่นยนต์ฉันตึงๆจัดการแกได้แน่ ไอ้หุ่นยนต์ยุงไอ้ฉันคูด เฮ้ยบักแตงโม นายนึกว่านายจะมีหุ่นยนต์ที่ดีแล้วนายจะสู้พวกเราได้เหรอหน้าตาดีแต่มันไม่ดีหรอกนะฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ครับใช่ครับ มาดูถูกอาตอมฉันอย่างนั้นเหรออาตอมจัดการมันเลย โอเคครับทั้งสองคนเตรียมตู้สู้กัน อาตอมเปิดก่อนเลย มัดไฟเบอร์ ไม่เห็นอะไรเลยหน่อยฉันไม่เห็นจุก อาจจะจุก คงเจ็บท้องมากสินะ ใช่แหละ ไม่นะอาตอมอย่ายอมแพ้ ไม่ ไม่นะอาตอม อย่ายอมแพ้เด็ดขาด อาตอมสู้ๆมัน อาตอมจัดการมาเลย อะตอมจัดการมัน ขึ้นมาดิเป็นอะไรวะ พลังวาบ จะตายแล้วเถอะ ไม่แกฉันยังไม่ยอมตายง่ายๆหรอกนะ ไม่ ฉันชนะ เย้ฉันชนะแล้ว ฝากไว้ก่อนเถอะแก นี่หุ่นยนต์ยุงฉันต้องตายเพราะแก ไปก่อน ไปก่อน มานี่มานี่